สวัสดีค่ะทุกทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่คนแชร์ข่าวพารวยฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่ว่าท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของคนแชร์ข่าวพารวยนั่นเองนะคะกดกระดิ่งแล้วก็อย่าลืมค่ะกดตัวข้างบนตัวที่สามเพราะว่าตัวนั้นสำคัญมากๆท่านจะได้เป็นคนแรกที่ได้เห็นคลิปล่าสุดและท่านจะได้ไม่พลาดทุกๆคลิปของคนแชร์ข่าวพารวยนั่นเองนะคะขออนุญาตเตือนก่อนรับฟังคลิปนะคะว่าการที่เราดูดวงเราเชื่อเรื่องดวงขอให้ท่านดูและเชื่อแบบมีสติอย่าได้งมงายดูดวงดูเพื่ออยู่เหนือดวงอย่าดูดวงเพื่อเดินตามดวงนะคะและโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังคลิปเพราะนี่เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนั่นเองค่ะชาวราศีกันย์มาเริ่มฟังกันได้เลยนะคะว่าช่วงเดือนกรกฎาคมนี้จะมีอะไรเกิดขึ้นกับท่านบ้างนะคะและคลิปนี้ท่านสามารถดูได้ทั้งลัคนาและราศีเกิดค่ะคลิปนี้จะบอกให้ท่านได้รับทราบทั้งเรื่องของการงานการเงินโชคลาภความรักและสุขภาพนะคะ บอกให้ท่านได้รับทราบล่วงหน้าทุกเรื่องกันเลยทีเดียวค่ะก่อนอื่นเราก็มาเริ่มที่การงานก่อนนะคะเป็นอันดับแรก ชาวราศีกันย์ในช่วงระยะเวลานี้นะคะ ให้ท่านพยายามอย่าคิดมากหรือว่าอย่าวิตกกังวลมากจนเกินไปค่ะไม่ต้องกดดันตัวเองนะคะ ให้หาเวลารีแลกซ์ผ่อนคลายบ้างหากช่วงไหนที่ท่านมีความรู้สึกว่าสมองตื้อๆตันๆคิดอะไรไม่ค่อยออกจะคิดโปรเจกต์หรือว่าไอเดียอะไรมันก็คิดไม่ออกให้หาเวลารีแลกซ์ผ่อนคลายแล้วท่านจะมีพลังบวกจะสดชื่นปลอดโปร่งอยากกินอะไรให้กินอยากจะทำอะไรให้ผ่อนคลายให้ทำนะคะที่ต้องพูดแบบนี้ก็เพราะว่าในช่วงระยะเวลานี้ท่านจะได้รับผิดชอบโปรเจกต์ที่สำคัญสำคัญเป็นหน้าเป็นตาของหน่วยงานบริษัทหรือว่าองค์กรของท่านนั่นเองนะคะเป็นโปรเจกต์ที่เป็นความหวังของเจ้านายของผู้หลักผู้ใหญ่และเพื่อนร่วมงานค่ะในช่วงระยะเวลานี้ทุกท่านฝากความหวังเอาไว้ที่ท่านนะคะ และที่สำคัญเป็นโปรเจกต์ที่ทำไปแก้ไขกับปัญหาไปเป็นโปรเจกต์ที่ยากและหินท้าทายความสามารถของท่านพอสมควรค่ะแต่ทั้งหมดทั้งมวลนี้ไม่เกินความสามารถของท่านท่านทำได้และทำสำเร็จในที่สุดนะคะด้วยสติปัญญาและ ประสบการณ์ของตัวท่านเองค่ะและที่สำคัญในช่วงระยะเวลานี้นะคะ ท่านจะมีคนคอยช่วยเหลือท่านจะมีคนคอยให้กำลังใจแต่ว่ากว่าจะสำเร็จนี่ก็นั่งเบื่อไปหลายยกกันเลยทีเดียวนะคะท้อล้าแทบจะไม่อยากจะทำอยากจะโยนงานนี้ให้คนอื่นแต่เป็นไปไม่ได้นั่นเองค่ะช่วงระยะเวลานี้พยายามรีแลกซ์ผ่อนคลายอย่างที่แนะนำเอาไว้ตั้งแต่ตอนต้นช่วงนี้นะคะชาวราศีกันย์ท่านจะมีโชคมีลาภเกี่ยวกับงานที่ท่านได้ลงมือทำนี่ละค่ะและมีหนึ่งสิ่งที่อยากจะบอกนะคะว่าช่วงนี้ท่านนั้นปากมีเสน่ห์ปากจะพารวยหากมีการติดต่อเจรจา พูดคุยเรื่องที่สำคัญสำคัญทั้งเรื่องงานและเรื่องส่วนตัวเรื่องผลประโยชน์ต่างๆท่านมักจะประสบความสำเร็จนะคะใครที่ทำงานเกี่ยวกับการใช้คำพูดในช่วงระยะเวลานี้ลุยให้เต็มที่เลยทีเดียวค่ะช่วงนี้ปากพูดแล้วได้พูดแล้วรวยยิ่งพูดเองขายเองยิ่งดีนะคะหากมีลูกน้อง บริวารพยายามอย่าใช้ไหว้วานหากท่านมีเวลาให้ท่านลงมือทำเองช่วงนี้เดินหน้าลุยให้เต็มที่ค่ะทั้งพ่อค้าแม่ขายทุกอาชีพนะคะที่เกี่ยวกับการใช้คำพูดให้ลุยค่ะ แต่ก็อย่างที่บอกเอาไว้ตั้งแต่ตอนต้นนะคะในช่วงระยะเวลานี้กว่าจะประสบความสำเร็จในงานแต่ละครั้งนี่ก็หืดขึ้นคอเอาเรื่องเลยทีเดียวนะคะหากแต่ว่าหากเปรียบเทียบกันแล้วระหว่างเดือนที่ผ่านมากับช่วงเดือนกรกฎาคมนี้นะคะช่วงนี้การทำงานของท่านนั้นให้ท่านสังเกตดูก็ได้ว่าจะราบรื่นกว่าช่วงเดือนที่ผ่านมานะคะ แต่ก็เหนื่อยไม่แพ้ช่วงเดือนที่ผ่านมาเช่นเดียวกันช่วงนี้มีหนึ่งสิ่งที่อยากจะขอเตือนชาวราศีกันนะคะเรื่องที่เกี่ยวกับการนัดหมายต่างๆค่ะช่วงระยะเวลานี้ท่านจะมีคนผิดนัดเรื่องนัดกับท่านนะคะโอกาสที่ท่านจะเจอกับคนที่ไม่ทำตามสัจจะไม่ทำตามคำพูดไม่มีสัจจะวาจานั้นมีสูงมากๆท่านจะนัดหมายกับใครในช่วงระยะเวลานี้อย่าไว้ใจเขามากจนเกินไปนะคะโดยเฉพาะเรื่องผลประโยชน์ต่างๆที่ท่านควรจะได้เรื่องเงินเงินทองทองนี่แหละค่ะใครที่มีใครนัดหมายเรื่องการคืนเงินต่างๆแก่ท่านช่วงระยะเวลานี้ท่านจะต้องกำชับเขาให้ดีๆนะคะไม่ให้เขานั้นผิดคำพูดอะไรที่จะทำให้เขานั้นไม่สามารถปฏิเสธท่านได้ถึงเวลาต้องจ่ายถึงเวลาต้องมาตามนัดให้ท่านทำนะคะช่วงนี้ใจดีมากไม่ได้ชาวราศีกันเพราะว่าท่านจะเจอกับคนที่ ไม่ทำตามคำพูดนะคะและท่านจะต้องมีแผนสำรองเอาไว้เสมอหากว่ามีการนัดหมายกับใครในช่วงระยะเวลานี้ ให้ท่านละเอียดรอบคอบกับการนัดหมายและการทำงานในช่วงเดือนนี้ค่ะจะเป็นการดีที่สุดสำหรับท่านไม่เช่นนั้นแล้วท่านแก้ไขกับปัญหายาวเลยค่ะ เดือนนี้นะคะหากท่านคาดหวังสิ่งใดคาดหวังเรื่องงานคาดหวังเรื่องเงินท่านจะประสบความสำเร็จท่านยังหวังได้นะคะบางท่านก็หวังอยากจะให้โปรเจกต์ที่แก้ไขอยู่ สำเร็จลุล่วงท่านจะได้มีเงินเพิ่มขึ้นมาจะได้รับเงินสักทีจะได้ส่งงานได้สักทีท่านหวังได้ค่ะช่วงระยะเวลานี้หากท่านนั้นมุ่งมั่นตั้งใจทำนะคะท่านจะประสบความสำเร็จงานจะเสร็จทันได้งาน ได้เงินมาในที่สุดท่านจะได้สิ่งสิ่งนั้นค่ะในเดือนนี้ท่านยังหวังได้ในทุกๆเรื่องแต่จะเหนื่อยมากนะคะกว่าจะได้มา และช่วงระยะเวลานี้สติปัญญาเปิดหากท่านติดขัดมีปัญหาท่านจะแก้ไขได้ดีไอเดียดีๆมักจะทำให้ท่านนั้น มีเอ่อมีทาง ไอเดียดีๆที่ท่านได้ในช่วงระยะเวลานี้นะคะจะทำให้งานของท่านนั้น ดีขึ้น ทำงานได้ราบรื่นขึ้นปัญหาจะจบลงได้โดยที่ไม่คาราคาซังนั่นเองค่ะช่วงนี้ท่านจะได้รับมอบหมายให้ทำงานที่ไม่อยากจะทำจะเป็นงานที่จำใจทำนะคะทำไปอึดอัดใจไปทำไปบ่นไปจะได้แก้ไขงานที่ท่านทำเสร็จไปแล้วจงทำให้เต็มที่เพราะว่ามีผู้หลักผู้ใหญ่บางท่านนั้นแอบมองท่านอยู่นะคะในช่วงระยะเวลานี้มีคนแอบแทงข้างหลังมีคนคอยยุยงส่งเสริมผู้หลักผู้ใหญ่ให้ระแวงให้มั่นให้ไม่มั่นใจในท่านนะคะ ช่วงนี้จะทำอะไรให้ ละเอียดรอบคอบโปร่งใสตรวจสอบได้ นะคะและท่านจะได้เห็นธาตุแท้ของเพื่อนร่วมงานบางคนช่วงระยะเวลานี้ขอเตือนนะคะอย่าไว้ใจใครมากคิดอะไรอยู่หรือว่ามีแผนการอะไรในใจมีโปรเจกต์อะไรใหม่ๆอย่าไปเล่าให้ใครฟังนะคะในช่วงระยะเวลานี้ไว้ใจไม่ได้แม้แต่คนที่ท่านคิดว่าเขาเป็นคนดีในสายตาของท่านค่ะช่วงนี้คนจะนินทาลับหลังใส่ร้ายใส่ความมีคนอิจฉาท่านนั่นเองนะคะระมัดระวังให้มากๆโดยเฉพาะศัตรูของท่านในที่ทำงานค่ะและท่านจะได้เดินทางบ่อยจะมีเหตุให้ท่านต้องเดินทางไปนั่นมานี่มีการนัดหมายพูดคุยเพิ่มขึ้นในช่วงระยะเวลานี้นะคะนี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับท่านตลอดเดือนกรกฎาคมเลยทีเดียวค่ะมาที่การเงินของท่านกันบ้าง ช่วงนี้นะคะชาวราศีกันย์ท่านจะมีโชคมีลาภเกี่ยวกับการเงินค่ะมีดวงจะได้เงินเพิ่มช่วงนี้อยากกินได้กินอยากใช้ได้ใช้เงินเข้ามาดีนะคะอยากจะได้สิ่งของที่ท่านชอบก็จะได้ซื้อหามาด้วยการเงินในช่วงนี้ดีขึ้นหากที่ผ่านมาท่านติดติดขัดขัดเดือนนี้ท่านจะมีกินมีใช้หมุนเงินได้คล่องขึ้นท่านมีดวงจะได้เงินพิเศษมีรายรับพิเศษเข้ามาเยอะกว่าช่วงเดือนที่ผ่านมานั่นเองนะคะบางท่านจะได้เงินพิเศษจากงานพิเศษบางท่านได้เงินพิเศษจากการเจรจาต่อรองบางท่านจะได้เงินจากการแก้ไขกับปัญหาบางอย่างสำเร็จนะคะใครที่ทำงานมากกว่าหนึ่งอย่างขึ้นไปในช่วงเดือนนี้ เงินของท่านนั้นจะเข้ามาดีเป็นที่น่าพอใจเลยทีเดียวค่ะ ใครที่ทำมาค้าขายจัดโปรโมชั่นก็จะได้ดังใจหวังนะคะโปรโมชั่นที่ท่านทำนั้น จะทำให้ท่านนั้นมีรอยยิ้ม โปรโมชั่นที่ท่านทำจะทำให้ท่านได้เงินได้ลูกค้าเพิ่มค่ะแต่หากมีรายรับเพียงช่องทางเดียวไม่มีรายรับพิเศษใดๆเข้ามาเลยนะคะ ก็อย่าได้วิตกกังวลใจล่วงหน้าท่านจะมีคนคอยช่วยเหลือ support เรื่องการเงินท่านจะมีวิธีหาเงินมาจนได้ค่ะชาวราศีกันย์เป็นคนที่หมุนเงินเก่งใช้เงินเก่งหมุนเงินเก่งในช่วงเดือนนี้หมุนเงินได้คล่องถ้าเงินกำลังจะขาดมือก็มักจะมีเหตุให้ได้เงินมาใช้จ่ายนะคะการเงินในช่วงนี้ค่ะ ท่านรอดรอดแน่นอนค่าใช้จ่ายที่เด่นๆคือท่านมีดวงจะหมดเงินไปกับการดูแลรักษาสุขภาพซื้อวิตามินอาหารเสริมนะคะและจะมีผู้หลักผู้ใหญ่ภายในบ้านหรือว่าคู่ครองของท่านจะป่วยไข้ไม่สบายรวมไปถึงบุตรหลานสัตว์เลี้ยงภายในบ้านของท่านด้วยเช่นเดียวกันนะคะรายจ่ายที่เกี่ยวกับบุคคลเหล่านี้จะเพิ่มขึ้นในช่วงระยะเวลานี้ค่ะ หากไม่ใช่เรื่องของการรักษาสุขภาพก็จะมีรายจ่ายส่วนตัวบางอย่างที่เกี่ยวกับตัวเขาเพิ่มขึ้นนั่นเองนะคะ หรือไม่ก็ท่านจะหมดเงินไปกับการเปย์คนในบ้านซื้อนั่นซื้อนี่ให้กับคนที่ท่านรัก หมดเงินไปกับงานสังคม กินเลี้ยงสังสรรค์บ่อย หมดเงินไปกับการเดินทางไปนั่นมานี่นั่นเองค่ะ หากท่านอยากจะเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงในช่วงระยะเวลานี้นะคะ ตัวเลขที่เกี่ยวกับตัวท่านจะให้โชคให้ลาภคืออะไรท่านรู้แหละว่ามีอะไรบ้างนะคะ เป็นตัวเลขที่เกี่ยวกับตัวท่านนะคะ บัตรประชาชน บัตร เอ ที เอ็ม อะไรก็ได้ หากท่านจะมีโชคมีลาภ ท่านก็จะได้จากแถวแถวนี้แหละ เซนส์ท่านแม่น ลองคิดดูนะคะ ลองดูว่าท่านชอบตัวเลขอะไรที่เกี่ยวกับตัวท่าน แต่อย่าเสี่ยงเยอะนะคะ เสี่ยงแค่พอได้ลุ้น เพราะว่าเงินที่ท่านจะได้ในช่วงนี้หลักๆจะมาจากความรู้ความสามารถและการลงมือทำนะคะ มาที่ความรักของท่านกันบ้าง คนโสดช่วงระยะเวลานี้นะคะ หากท่านไม่สนใจในความรักจะดีมากๆเลย เพราะว่าช่วงนี้ความรักยังไม่ถึงเวลา ท่านยังไม่เจอคนที่ท่านถูกอกถูกใจอยากจะพูดคุย ช่วงระยะเวลานี้โสดแต่เงินเข้ามาดีดีกว่านะคะ งานดีเงินเงินดีค่ะ ชาวราศีกันย์คนโสดนะคะ มาที่คนมีคู่และมีครอบครัวกันบ้าง ช่วงนี้ท่านจะและคู่ครองจะไม่ค่อยได้มีเวลาได้ใกล้ชิดกันมากนักนะคะ หรือว่าไม่ค่อยได้พูดคุยกันมากนัก อยู่บ้านเดียวกัน นอนเตียงเดียวกันแต่ไม่ค่อยได้มีเวลาได้พูดคุยกัน เนื่องจากว่าต่างคนต่างก็ยุ่งงาน ยุ่งเรื่องส่วนตัวของตัวเองนะคะ พยายามหาเวลารีแลกซ์ผ่อนคลายบ้าง มีเวลาก็ไปไหนมาไหนด้วยกันบ้าง ก็จะดีในช่วงระยะเวลานี้ แต่โดยรวมแล้วรักและเป็นห่วงช่วยเหลือซึ่งกันและกันได้นะคะ มาที่สุขภาพของท่านกันบ้างค่ะ ช่วงนี้ให้ท่านระมัดระวังภูมิแพ้ต่างๆที่ท่านเป็นอยู่จะกำเริบนะคะ ผื่นพัน ผื่นคันต่างๆขึ้นตามเนื้อตามตัวอาการปวดหัวปวดไมเกรน ปวดต้นคออาการเหล่านี้จะเกิดขึ้นกับท่านได้ ปวดตามข้อพยายามอย่าเครียด ให้รู้เท่าทันความคิดนะคะ หาเวลารีแลกซ์ผ่อนคลายบ้างแล้วท่านจะดีขึ้นค่ะ เอาใจช่วยค่ะชาวราศีกันย์ในช่วงนี้ให้ท่านนั้นพบเจอแต่สิ่งดีๆ มีข่าวดีเข้ามานะคะ กราบขอบพระคุณทุกๆการติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้ากับคนแชร์ข่าวพารวย ขอให้ทุกท่านนั้นสุขภาพร่างกายแข็งแรง มีเงินทองเหลือกินเหลือใช้ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ